อ่าสวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้พี่ยาจะพาเดินเล่นเอ่อในหมู่บ้านนะจ๊ะตามหมู่บ้าน หมู่บ้านพี่ยาจ้ะพี่น้องเออ ทางพุ่นโรงเรียนนะพี่น้องเออ สุดสุดสายนะมองต้นโพนะเอ๊ะไม่เป็นต้นโพ <laughs> ต้นสนโรงเรียน อันนี้เป็นหมู่บ้านพี่ยาจ้ะยาวไปพุ่นเลยนะพี่น้องนะยาวยาวสุดแล้วก็หน้าโรงเรียนนะจ๊ะเออแต่ลูกพี่ยาไม่ได้เรียนที่นี่นะฮะเรียนอีกที่หนึ่งต้องนั่งเมโทรไปนะจ๊ะ อ่า นี่เป็นหมู่บ้านเด้อพี่น้องเอออันนี้ก็เป็นเอ่อ สนามนะฮะสาธารณะนะฮะการ์เด้นเออ อันนั้นพี่น้อง ตึกผู้มีรายได้น้อยจ้ะอันนี้จะอยู่ จะอยู่ทุกหมองเด้อพี่น้องเด้อเออเว้นระยะเป็นหมู่บ้านไปพุ่นนะฮะ พูนอีกตึกหนึ่งนะฮะเออถ้าเห็นตึกสิบหกชั้นนี่แม่นหมดเด้อพี่น้อง เออบ่ก็บ่หมดดอกแต่ว่าโซนทางนี้จะแม่นหมดนะฮะ เรารอข่อยอยู่นี่เออ ฮะย่างไปฮะเหยียบขี่มาซะเนาะกู อ่ะ หนาวขนาดเลยพี่น้องลบสองเด้อมั้งนี่อืม หญ้าก็เป็นน้ำแข็ง อุ้ย ตกใจ <laughs> ไอ้มึงมันหนาว
Quando non c'è l'entrata di giorno, però.
นี่แหละพี่น้องเด้อ ข้างบนจะมีสามชั้นนะพี่น้องนะเออ เอออยู่ล็อกละหกหกหลังนะฮะเออชั้นหนึ่งก็จะมีเอ่อ มีมี สามห้องนอนนะฮะสองห้องน้ำนะฮะสามชั้นครึ่งนะจ๊ะเออเฮียนยาพาเดินเล่นนะจ๊ะวันนี้หนาวไม่ไปหยอดหลุมเหรอยา ไม่ได้ไปนะวันนี้นะพี่น้องนะไม่ได้ไปมาหลายวันละเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดนะฮะ เออพักก่อนนะจ๊ะเออไม่ได้ไปหยอดหลุมนะจ๊ะช่วงนี้ไปหาหยอดพี่น้องนั่นแหละจ๊ะ <laughs> เออ อันนั้น ตรงนู้น สะพานที่ต่อออกจากตึกนะฮะผู้มีรายได้น้อย จะทะลุกับทางเข้าบ้านของพี่อัญญานะฮะ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นล็อกหมดแล้วล่ะพี่น้องเออ เพิ่นล็อกหมดบัดนี้เพิ่นบ่ให้บ่ให้ตึกเอ่อ ผู้มีรายได้หน่อยนี่เข้าไปนะฮะนะสะพานนะฮะเออเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านแล้วนะมันแยกกัน เออ บ้านนี้ นี่ละพี่น้องลูกข่อยก็ลงมาเล่นนี่ละเออ บ้านในอิตาลีนี่ก็ คนละราคาเด้อพี่น้องอ่าถ้าผู้ใดเห็นอยู่ทางล่างนะฮะก็อีกราคาหนึ่งนะฮะ ผู้ใดอยู่ชั้นสองก็อีกราคาหนึ่งอยู่ชั้นสามก็อีกราคาหนึ่งเออ เดี๋ยวสิบอกว่า อัน อันนี้บ้านในเมืองมันจะบ่งามคือประเทศอื่นดอกพี่น้องอือประเทศอื่นเพิ่นบ้านเป็นหลังนะฮะก็งามนะฮะ บ้านในเมืองก็จะเป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ หรือว่าทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เด้อพี่น้องเด้อเออถ้าเอาเป็นหลังนั่นก็ หลายสิบล้านนะฮะเออ ข้อยเคยไปเมืองเออ เออ ข้อยเคยไปเมือง เออ เก้าสิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำเลยล้านจีนไปเออสิบนาทีหมองรอบ้านน้องสะใภ้นะฮะแต่ว่ามัน มันแพงเออ ห้าแสนห้าหมื่นยูโร เออซื้อบ่ได้อ่ะให้มึงเม่นหน่อย มันตายแล้วพี่น้องตัวที่คอยท้ายน่ะผัวคอยว่ามันจำศีลมันตัวข่อย เออ เสร็จแล้วพี่น้องเนี่ยเม่นน้อย ตัวนี้ปีกายก็ ย่างเล่นน้ำข่อยกับเมโทอยู่พี่น้องเออปีนี้ตายแล้วหนาวตายนะฮะ อืม นี่แหละพี่น้องนี่ทางขึ้นบ้านข่อยนะฮะ มีสะพานขึ้นไปนะฮะ เนี่ยขึ้นสะพานแล้วก็ไปหันนะฮะ เปิดประตูแล้วเข้าบ้านนะจ๊ะพี่น้องเออ ประมาณห้าร้อยหลังคาเรือนนี่แหละพี่น้องนะยาวสุดไปปูนแหละพี่น้องเออบัดนี้สิพาไปเมืองว่าเพียนยานี่ เอ่อ ว่าข่อย ไปเฮ็ดอีหยังกินทำอาหารกินอีหยังเด้อพี่น้องเด้อเออ อันนี้ ตึกผู้มีรายได้น้อยนะฮะบ่แม่นตึกคนจนเพราะว่ามีแต่รถเก๋งรถเบนซ์เด้อพี่น้องจอดนี่ เออมีฮอดก่อไผ่เพิ่นพี่น้องเออ นี่ละ เออ เอาเอาพี่น้อง ย่างเล่น อ่าหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านอัญญาพูนเฮียนเพียนยาหลังนู่นนะฮะ ส่องไป ทางเถิงนะฮะเนี่ยมองมีหัวขั้นใดนี่ อุ้ย อันนี้ลงไปเอาเยอะอ่าจอดรถนะฮะจอดรถหลังๆนะฮะเฮียนเพียนยาทางเถิง มึงเฮากูเห็นยังเลยนี่หมา <laughs> สวยจนหมาเห่าเลยพี่น้องนะเออ หมามันสวัสดีเราแล้วจ้ะ บางที มีหมาเป็นเพื่อนก็ดีดีกว่ามีเพื่อนหมาหมานะจ๊ะ <laughs> เออมีหมาเป็นเพื่อนดีกว่านะ ดีกว่ามีเพื่อนหมาหมา เออ <laughs> คิดเอานะพี่ยาก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องนะ อันเนี้ยที่พี่ยาบอกนะฮะ เอ่อถ้าเจ้ามีรายได้ หลายหลวงก็คิดหลายแล้วพี่น้องเด้อเออให้คิดแพงก็เก่า เออถ้าจะมี เอ่อพันห้าแต่ว่าอยู่สิบคนหรือแปดคนสี่คนนี่ ห้าคนนี่ได้อยู่นะฮะก็สิเสียอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยคือกันเด้อพี่น้องเด้อห้าร้อยยูโรนะฮะ แล้วแต่รายได้ของเขาแต่ถ้าผู้คนมีรายได้สูงๆนั่น <laughs> เช้า ผู้คนน่ะมีรายได้สูงๆนั่นเพิ่นจะบ่อยู่บ้านหลวงนะฮะพี่น้องเออเพราะว่าหลวงเพิ่นเก็บแพงนะฮะเออเขาจะมีรายได้สูงนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็น เอ่อร้านซักเด้อพี่น้องเด้อนี่ ร้านคัชชูนะฮะ ผู้ใดสิมาซักการ์ตูนหรือว่าเจาะหูเจาะดังอิหยังก็ได้นะฮะทางเทิงก็เป็นบ้านคนนะฮะพี่น้องเออทางล่างก็เป็นออฟฟิศคนนะฮะ มุมนั่นละพี่น้องที่คอยเล่นนะฮะ นะ นี่ร้านกาแฟสีเขียวนะฮะมีร้านใหญ่กับร้านน้อยร้านสีเขียวนี่เขาจะเล่นประจำเพราะว่ามีสิบตู้นะฮะเออแต่ว่าร้าน ร้านเดียวกันละพี่น้องแต่ว่าเพิ่น เอ่อยวน แบบหมองนึงเล่นสล็อตหมองนึงกินกาแฟใหญ่นะเออสองร้านนะฮะให้สั่งหมองใดก็ได้นะฮะเพียนยาก็สิลงมา บันไดฟังนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่านั่นบ้านเพียนยาเพียนยาขึ้นขึ้นลงได้สองทางนะพี่น้องเออเวลาคอยเล่นแล้วเขาก็ย่างขึ้นหัวกันไดนี่นะฮะ อืมเพื่อกลับบ้านนะจ๊ะ แล้วพี่น้องเขาก็ยุ่งสิละเออหนาวแต่เช้าเลยเออว่าขวนออกปากเลยนะฮะ เออกับผาเมืองหมู่บ้านแล้วพี่น้องเนาะเออกว้างขวางนะฮะเพราะว่า ทางอิตาลีนี่พื้นที่สีเขียวมันหลายนะฮะเป็นของรัฐหมดนะฮะพี่น้องเออ ของคนก็มีเออคนรวยๆนะพี่น้องเออ เขาว่าอัน ซื้อบ้านในอิตาลีนี่ เขาสิไปทาสีทาอย่างทางนอกแบบนี้ไม่ได้เลยพี่น้องต้อง ต้องเอ่อ บอกโครงการนะฮะต้องประชุมโครงการนะฮะว่าเขาจะทาสีนะฮะแล้วก็หารกันนะจ๊ะพี่น้องเออ แล้วก็ ถ้ามีที่ดินแบบนี้ก็ แล้วแต่มันน้อยมากนะฮะสตาร์ทที่สองแสน up นะจ๊ะพี่น้องเออสองแสนยูโร up นะฮะข้างบนก็แสนแปดนะฮะไม่รวมค่าทนายไม่รวมค่านายหน้านะฮะส่วนมากที่นี่เขาจะใช้ออฟฟิศนะฮะเป็นผู้ขายนะจ๊ะพี่น้องพี่ยาก็เดินขึ้นบันไดมานะฮะเออที่นี่ก็ ถ้าเจ้าอยากอยู่เดียวๆนี่ก็ซื้อทาวน์เฮาส์แบบนี้พี่น้องเอออันนี้จะว่ามีชั้นสองชั้นสามนะฮะ หลังบ้านเพียนยานี่ทั้งหลังบ้านเพียนยานี่เป็นหลังไผ่หลังมันคือทาวน์เฮาส์บ้านเฮาล่ะพี่น้องเด้อแต่ว่ามัน มันแพงมันมีดินหน้าบ้านหลังบ้านนะฮะ นี่ละ อ่าก็สุดหันแล้วพี่น้องแล้วสุดสะพานนั่นนะฮะเพียนยาก็อยู่หันนะฮะ เราทั้งล่างนี่ก็เป็นโรงรถนะฮะของทุกคนนะฮะที่อยู่ในหมู่บ้านนี่นะฮะ เขาแบ่งแยกชัดเจนนะพี่น้องนะ อ่านี่สะพานของหลวงก็สิ้นสุดแค่เส้นสีขาว อ่าถ้าหมู่บ้านจะทาสีเองก็ หารกันนะจ๊ะ อืม ประชุมแล้วก็หารกัน เอ่อบ่แนะนำให้ นั่นดอกพี่น้องพี่น้องซื้อบ้านต้องคิดดีๆถ้าซื้อแบบพี่อัญญานี่คิดผิดนะฮะเออคิดผิดเพราะว่าเสียค่าโครงการหลายเด้อพี่น้องเด้อเออ ผู้ใดกำลังสิมีบ้านใหม่นั่นละพี่อัญญาก็ย่างลงไปหันเด้อพี่น้องหัวมุมเอ่อร้านกาแฟมันหันละ เออมองหาทำมาหากิน อ่าพี่อัญญาก็สิเข้าประตูนี่เขาได้สองด้านเด้อพี่น้องเด้อ นะขอกระยุ่งสิละพี่น้องเออ มันก็ไปหาหยอดหาเงินนะฮะอ่า งานหลายก็อยู่บ้านเออ ทุกคนมีวิธีหากินต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันใดเป็นเงินเฮ็ดเงินได้เขาก็เขามีงานทำผู้ใดมีงานทำก็ดีไปได้กินเงินอ่ะเกษียณแต่เงินเกษียณก็ได้ตามที่เจ้าจ่ายนะฮะเงินเดือนหน่อยก็ได้หน่อยเงินเดือนหกร้อยก็สิได้ดอกสองร้อยน้ำเท่า ประมาณนี้นะฮะเฉลี่ยกันไป เออ โอ้คือจกยากแต่ละกระเป๋านี่ <laughs> หากุญแจเข้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อเออกลับมาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องเนาะเออ อ่ะบาบแบมแสงอือ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังดอกว่าซื้อบ้านในอิตาลีเป็นแบบใดต้องเฮ็ดจังใดเฮาต้องล้างดาวบ่หรือซื้อสดไปเลยก็ดีนะฮะก็ต้องมีรายได้นะฮะเดี๋ยวงวดหน้าเขาสิมาบอกนะฮะสีทาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เออต้องได้รับอนุญาตทางไหนเจ้าสิทาหยังก็ได้นะฮะขนาดว่าเราซื้อแล้วก็ยังไม่เป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะผุพังแบบนี้ด้านนอกก็คือส่วนกลางนะฮะเออแล้วก็ด้านนอกหน้าบ้านอะไรแบบนี้ก็ก็คือต้องหุ้นกันแล้วก็ประชุมโครงการนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่แหละนะฮะ ซื้อบ้านในโครงการมันจะยุ่งยากแบบนี้เราก็เสียค่าโครงการแพงพอนะพี่น้องนะเออคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกให้ฟังคลิปหน้านะฮะเอ ให้ความรู้เกี่ยวกับการซื้อบ้านในเมืองนอกสำหรับมาดามใหม่ๆนะคะเอ่อผู้เพิ่นมีแล้วนั่นฝรั่งบางคนเพิ่นที่เพิ่นมีนะคะพาเมียมาอยู่นั่นบางคนก็ได้สมบัติจากพ่อแม่เก่านะคะเพราะว่าราคาบ้านในอิตาลีมันสูงนะคะเอ่อในเมืองนอกมันสูงนะคะเออ นั่นละแต่น้องข่อยก็ยังบ่ทันได้ซื้ออยู่เซามาตลอดนะคะเพราะว่ามันมันมันแพงนะจ๊ะพี่น้องเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคลิปหน้าจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนแค่นี้จ้า love you love you อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ <laughs> ไปแล้ววันนี้ไม่หยอดไม่สบายมาเป็นสองอาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้องนะเออเดี๋ยวหยอดแล้วจะไป จะจะ ถ่ายให้ดูพี่น้องว่าเล่นแบบไหนแต่ว่า บางทีค่อยคายแต่ลุ้นฟรีเกมแล้วค่อย